นะฮะวันนี้เราจะยกเรื่องที่หลายคนยังไม่ทราบหลายคนยังไม่เคยสัมผัสเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองกองทัพแดนซามูไรหรือชาวญี่ปุ่นได้ยกพลขึ้นบก มีการ ขนเสบียงนะด้วยโดยทางรถไฟเข้าสู่เอเชียอาคเนย์ของเราแล้วก็มีกองทัพญี่ปุ่นเนี่ยอยู่เต็มไปหมดไม่ว่าจะเป็นปักใต้ก็ดีแถวประจวบคีรีขันธ์ชุมพรลงไปจนถึงปัตตานีสุไหงโกลกเพื่อเดินทัพเข้าสู่ชายแดนมาเลเซียหรือประเทศเพื่อนบ้านของเราทางเหนือก็เดินทัพเข้าพม่าเข้าสู่อินเดียมีการขนเสบียงทุกวัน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 ในเวลาเวลาสำคัญที่พระทำวัดอยู่จนมีวันหนึ่งหลวงปู่ทิมก็บอกเอ๊ะพวกญี่ปุ่นทำไมมันไม่เกรงใจเราเลยเวลาพระสงฆ์ทำวัดเนี่ยชอบมาทำเสียงดังเอะอะกระทึกรบกวนชาวบ้านชาวช่องหลวงปู่ทวดก็นิมิตเดี๋ยวตนกูจะแสดงให้ดูว่าเราเนี่ยศักดิ์สิทธิ์ยังไงวันหนึ่งถึงเวลาปกติรถไฟก็วิ่งผ่านหน้าวัดช้างให้วัดช้างให้นี่อยู่ติดทางรถไฟฮะหลายคนเคยไปกราบหลวงปู่ทวดที่วัดช้างให้ก็จะทราบว่าหน้าวัดช้างให้เป็นทางรถไฟเป็นสถานีรถไฟโคกโพ ของจังหวัดปัตตานีรถไฟก็หยุดกึกเหมือนมีใครที่ขนาดเร่งเครื่องจักรเต็มสูบเนี่ยล้อก็หมุนเหล็กบดรางดังเอียดเอียดเอียดเป็นลูกไฟขึ้นปรากฏว่ารถไฟเคลื่อนย้ายไม่ได้ไม่สามารถเดินหน้าไปต่อได้จนในที่สุดเนี่ยนายช่างก็มาแก้ไขมาดูเกิดอะไรขึ้นกับรถไฟขบวนนี้มันมีความพิเศษยังไงทำไมมันไปต่อไม่ได้ก็เห็นว่า มันต้องมีเรื่องอะไรที่คนชาวไทยเขาเชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ทวด อยู่ที่วัดช้างให้เนี่ยเราจะต้องลองไปกราบลองไปสัมผัสดูว่าอาจจะเป็นเรื่องแบบนี้หรือว่าเราไปลบหลู่เราไปทำให้ท่านไม่พอใจหรือเปล่าก็เข้าไปที่วิหารหลวงปู่ทวดครับเข้าไปที่วิหารแล้วก็ทำการกราบขอเข้ามารถไฟก็วิ่งฉิวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนี่เป็นเรื่องที่สร้างความมหัศจรรย์ให้กับกองทัพแห่งแดนพระอาทิตย์อุทัยซึ่งพิชิตเกือบครึ่งโลกได้มาเจอปาฏิหาริย์ได้มาเจอความศักดิ์สิทธิ์ในแผ่นดินสยามของเรา